โอเคอัดต่อเลยอัดต่อเลย ผจญภัยยามค่ำคืน ฮาร์คาร์ แล้วรถอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่
ต้องลงไปเอารถกลับขึ้นมา
รถอยู่ไกลเปล่าวะ
ไม่น่าไกล
อืมก็ ไม่ ไม่ไกลสักเท่าไหร่
โอเคเข้าเรียบร้อย เงี้ยเงี้ยเลย ไอ้ดอกมีโอ้ย โอ้ยเจอบอส
บร
ถือ
ไม่บวกก็ไม่รู้ตายก็แค่ตื่นไปตอนเช้าแค่นั้นนะ
ใช่ใช่ การค้นหายุติ
ผมอยู่บนหลังคานะ
เก็บ airdrop ก่อน ได้ครับเฮระยา มา พุเหรอเก็บ ไว้ด้วยก็ได้มั้ง โอ้ย
กระแทกเกิด
โอ้ สัก ฮะตายเหรอ
อืม
เดี๋ยวนะ
ตัวเบอเริ่ม ฮะ
ได้เปิดหรือเปล่าเราอะ
ไม่นะ
เลขศูนย์อะได้เปิดหรือเปล่า
ไม่ อ่าไม่นะเลขศูนย์ไม่มีมีแต่หกกับสาม
ไม่ตายเลยว่ะ
damage 8,000ทั้งคู่ไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่อยู่แต่ มันจะ ไม่
มีการ์ด
เอา โดนไปแล้วโดนแย่งไปแล้ว
โอ้โหโคตรน่าเกลียดเลย
โดนขึ้นคอมมาดิ คุณนิวเสียซิงไปแล้ว เป็นยังไงบ้าง
อืมโอ้เครื่องเวลสี่ ที่วัดแรงลมเออเออเออ ทำไมต้องชอบใช้ตอนที่เล่นเกมทุกทีเลย
<laughs> ได้ โอ้ เบรกเวล1แค่มาใส่สไปเดอร์แมนแถวนี้
มา
ว่าหลวง
อ๋อ
ในนี้มีลายอะเปล่าในนี้มีลายอะเปล่าเปล่าเปล่า มีอะเปล่าไม่มีอะเปล่ามันมีหรือเปล่า โอ้ nice
อะไรอ่ะ โอ้โหเยอะเลยซอมบี้ตรงนี้
ข้างนอกกำลังโดนลุมยำอยู่ เห็นได้จากในมินิแมป โอ้
ไหนอ่ะ อยู่ในห้องเหรอ
ใช่
อุปกรณ์
อีกหนึ่งกล่องเปิดได้ เครื่องยนต์เวล2
แล้วยังเหลืออีกหนึ่งตัวเหรอเนี่ย
น่าจะยิงไม่ตุยหรือเปล่า พัง เหมือนจะมีแขกมาอีกแล้วนะ ได้ ช่วงล่างเวล2
เราก็จะ อัปเกรดเมื่อกี้ได้ล้อเวล2มาฮะ อ้าวล้อเวล2ทำไมไม่มีวะ เอ้า ทำไมมีแต่ล้อเวล1อะ
ใช่หรือเปล่า
หรือว่าไม่ได้เก็บอ๋อเบรกไม่ใช่ล้อเบรกนี่หว่า เครื่องยนต์กู
ดูไม่ดีแล้วเนี่ย
เวล4อยู่แล้ว กูมีเวลเครื่องเวล4ตัวหนึ่ง เอาไว้ตอนพังพอดีเลย ไปทางไหนอะ
ไปตามจุดสีส้มมันแหละ
ถนน
จี๊ด เดี๋ยวขายขของด้วยเลย
อืม เบรกน้อยแต่ว่าโช้คนี่น่าจะไปละ โช้คกับโช้คนี่น่าจะไปละ ดีขึ้นมาปลอดภัยแล้ว
ตึมตึม
ไม่มีเครื่องขายถ้ามีก็ดีสิ
โอ้ได้ถ้ามีก็ดี แต่มันไม่มีไง
What's going on?
อยาก
Everything seemed all right, and suddenly people start feeling sick. I hope you know something about it.
I don't, but I'll see if I can figure out what's going on.
โอเคคุยเสร็จแล้วก็ไปที่ สถานีปั๊มส่ง เหรอ
ขี่รถไป
ขี่รถไปสิฮะ แมบจอด เอาเป็น ตัวนี้โอเค ทางเข้าอยู่ไหน ทางเข้าอยู่ไสรถลงน้ำดิ แม่นบัว แม่นอีหลีดินี่
ประตูอัดหน้า
ไม่ได้นี่ ไปอีกรูนึง เอาหัง โอเค เปิด ปึ๊บโอเคหายใจแล้วก็ไปต่อ เนิบ เนิบเนิบเนิบเชิบเชิบเนิบเนิบเนิบ เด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  เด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 เต็มบวก ชักปืนมารอเลยก็ได้ หรือ ถ้าเตียวดีกว่า เปียงเปียง
กูไม่ต้องทำหาย
โอ้โอ้มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่ง จะเห็นหรือเปล่าเปียง เอาดับ
แล้วทำไมกับคนนี้ไม่เห็นนี่ บั๊กเกิด ไปไหนแล้ว
ขึ้นบนแล้วเจ ไม่ได้ ประตูล่างเหรอ
Oh my God. What's going on? Don't hurt me. I give up. I give up.
สอบสวน
ประตูมาข้างนอก
Turn off that flashlight.
All right. All right, Chief. You got it.
But I've seen this uniform before. You're what's left of Rais's gang, huh?
They didn't tell me. No. Exactly. They didn't tell me. I just joined.
Quit lying, asshole. What are you fuckers doing out here?
I don't know. I don't know.
คนในแอบส่ง
You understand I'm a hair away from killing you, right?
Okay. Okay. I'll talk. But all I know is the boss had a plan. Poison the water supply, loot everybody. We brought some corpses, threw them in the water.
Jesus, you sick bastards. Who's your boss? Where is he?
I don't know. I told you, I just joined. I didn't want to do it. I swear.
Yeah, just following orders. Let's find out what Jazir has to say about that. See if he's in the mood to hear excuses.
Come on, Chief. Don't do it. They'll fucking lynch me. I'm not gonna die. Not like that.
ครับ ไม่ตาย นัดเดียวจอด
อืม
เก็บ
ไป
แล้วก็
ทางออก
โอ้ว่าอะไรเนี่ย รองเท้าอ๋อเปิดไฟ
Hey, Jazir, I'm at the pumping station. Send some people here ASAP. And don't let anyone drink this water.
What happened?
Bandits threw corpses into the water. Clean out the bodies and the water should clear up again. You got that?
Of course. Thank you.
กดอากาศ
โอเคอะไรการชุมนุม การชุมนุมมันอยู่ที่นู่น ไปให้ถึงดวงตา น่าจะได้แล้วมั้ง ปึ๊ดปึ๊ดแหวน
ไปไหนอ่ะ
ตามมา ฟาร์มีโบทางขึ้นทางไหนอ่ะ มาเห็นละ
อยากชนท้ายอีกแล้ว
เล่นยาว เล่นยาวๆเลยบร
ยิงได้ไหมโบ
ก็ได้นิดหน่อยนะบร
เออ อ้าวทำที่อยู่ตรงเสา เออล่วงนะโบ
อืม
ถ้าไม่เป็นสบายอ่ะล่วงของแท้
เกือบจะ RIP แล้วไหมล่ะ
หมดและหมดและ RIP แน่รอบนี้
บายบาย ลงไปช่วยไม่ได้เพราะมันขึ้นไม่ได้ด้วยนะ อะไรเหรอ
ไม่มีเลย
ขยับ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 เข้ามาใกล้ๆ
ออกมาตี
Khan? What the hell did they do to you?
I have been shown the error of my ways. They have opened my eyes to the truth, to the light.
Holy shit. Talk about drinking the Kool-Aid.
ศาสนาไม่มีจริงฮะมันก็แค่ใช้ธูปควันไฟ
ลองเอาควันฟ้าๆมันออกไปดิ เรียบร้อยโดนขย่ำหมดเนี่ย
กันแดกหมด
Mother, radiant with grace, come to us.
ว่าตรงกลางเป็นผู้ตรงขวามือเป็นผู้หญิงปะ หน้ากาก
ผมว่า ชายหมด
Children of the sun, accept the mother's gift and stay true to her path.
ไม่ตรงกลางอาจจะแดงๆตรงผู้หญิงแน่นอน
For your suffering, the mother
ทำไมต้องใส่หน้ากากด้วยมีผ้าปิดปากอยู่ข้างใน
Ugh.
งั้นมึงอย่าเจาะจงให้กูเลยนะเนี่ยโอ้โหผ้ากูยังไม่ติดยาใช่ไหมเลยเอามาสูดใกล้ๆอย่างเงี้ย
Shit!
Remain true to the path, stranger, for it has only just begun.
What's happening to me?
เหมือนเราจะโดนหลอกใช้ป่ะโดยผู้หญิงคนนั้น
Can't be.
ใช่
นานๆจะมอสตัวใหม่ผู้หญิง
This can't be. Can't be.
Believe in me, Kyle, as I believe in you.
Who are you?
มันเป็นสารอะไรสักอย่างแล้วส่วนคนที่ใช้หน้ากากก็ใช้ผ้าปิดปากเรา
Something.
เราเข้าไปได้ปะ
No. บอกได้โอ้เครื่องบิน ว้าว
บุ้ม
ต่างตุ่มอะไรลายพระมารดา ลายพระแม่
I'm glad we had the chance to meet, Kyle. I understand you're still confused.
เอาปลามีกูปลาใด
Don't worry. That's just how the first time feels. The trance lasts for a couple of hours.
Wait, trance? So the biter that didn't attack me, I dreamed that?
The biter was real, but don't try it again. You're not protected by Mother's aura anymore. However, your soul and blood have been cleaned. Your resistance to the virus will last as long as you stay on the right path. Put your faith in the Mother. Continue what you started, and your questions shall be answered.
ว่าแล้วทำไมยังไม่เห็นอาวุธตัวเองแม่งอาวุธหลวงอยู่ตรงนี้
We will contact you.
เราอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างบนนี่แหละ
Lena? Come on, Lena!
Kyle! Kyle!
Lena, thank God. Listen to me. I don't know how long it'll last, but I'm immune. I saw her, the mother. She spoke to me. I was in like a trance, and the zombies, they didn't attack me. Lena? Hello?
ผมคันหลังนะ
มาตอนไหนอ่ะ
เมื่อกี้ตามเจอมา เอาเดี๋ยวไม่ได้
ช่วยเหลือพวกลูกหลานพระอาทิตย์ต่อไป โอ้ยให้ไปไหนอ่ะ ยังไม่เห็นมีเลย
ขี่ไปเรื่อยๆปะ
น่าขี่ไปเรื่อย
ขี่ไปเรื่อยๆจะเห็นอะไรที่มันเป็นช่วยเหลือสีฟ้าๆปะแล้วก็เราไปช่วยประมาณนั้นอะ
ๆประมาณนั้น
ใช่ปะ
น่าจะใช่
โอ้โหโอ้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 ไอ้เหี้ยแม่งทางก็แคบไปไหนไม่ได้ โอ้โหล้อจนเหลือง กูต้องไปทางไหนวะเนี่ยแต่หนีออกจากที่นี่ก่อนแล้วกัน